ค่ะ เพิ่มเติมในอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Period End Closing Journal Entry Series นะคะ ในส่วนของหน้า Period End Closing นี้นะคะ ก็คือเป็นการบันทึกปิดบัญชีประจำปีนะคะ ส่วนที่ระบบเพิ่มเข้ามานะคะ ในตอนที่เราปิดบัญชีประจำปีนี้ค่ะ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นการกำหนดซีรีส์เอกสารนะคะ ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านี้จะไม่มีให้กำหนดซีรีส์เอกสารนะคะ ตัวซีรีส์เอกสารจะบันทึก หลังจากที่มีการบันทึกปิดบัญชีค่ะ ระบบจะบันทึกเข้าเอกสาร auto ของตัว Journal Entry เลย แต่ตัวเวอร์ชันปัจจุบันนี้เขามีให้เลือกแล้วว่าตอนปิดบัญชีเราจะกำหนดเป็น ชุดเลขที่เท่าไหร่นะคะ หรือรวมไปถึงในส่วนที่เป็นกรณีที่บันทึกเกี่ยวกับตัวเอกสารการยกยอดไปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถกำหนด ซีรีส์แยกรายปีได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกในการเรียกดูข้อมูลตามแต่ละประเภทเอกสารค่ะ